สวัสดีครับคุณ ได้มาพบกันอีกแล้วครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ คุณสบายดีไหมครับคุณ วันนี้ผมอยากจะมาพูดกับคุณในเรื่องว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ พุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้า ทรงประกาศว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ มีความหมายว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน หมายว่าทุกคนนั้นต้องเป็นที่พึ่งตนเองได้ จะอาศัยแต่คนอื่นไม่ได้เลยนะ อันนี้เป็นความจริงนะ เป็นสัจธรรมเลย คนเรานั้นจะต้องอาศัยคนอื่นอยู่ก็ในบางครั้งบางคราว แต่จะอาศัยตลอดได้ไหม ไม่ได้นะ แม้แต่เพื่อน แต่พี่ แต่น้อง แต่ญาติพี่น้องของเราก็แล้วแต่ จะอาศัยตลอดไปไม่ได้ ดังนั้นเราต้องพึ่งตนเอง ถ้าเราพึ่งได้ เราต้องพึ่งตัวเองให้ได้ ทำงานอะไรด้วยตนเอง ใช้ความรู้ความสามารถด้วยตนเอง อย่าไปอาศัยคนอื่น ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะ คือหมายความว่า เพราะอะไรทำไมจึงพูดถึงพุทธภาษิตบทนี้ เพราะว่ามันเป็นสัจธรรมที่แน่นอนเลย คนเรานี้ถ้าอาศัยตัวเองได้ก็ต้องพึ่งพาตัวเอง การไปพึ่งพาคนอื่นนั้น มันเป็นเรื่องยากมากทุกวันนี้นะ การที่คุณจะสำเร็จ คุณจะเจริญก้าวหน้า คุณจะประสบความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตก็แล้วแต่ คุณจะต้องอาศัยตัวเองเป็นหลัก เพราะคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะบัญชาการหรือสั่งการให้มันสำเร็จได้ ถ้าคุณไม่ทำ ถ้าคุณไม่ลงมือทำแล้วยาก ที่จะไปพึ่งพาอาศัยคนอื่นให้ช่วยเหลือให้คุณสำเร็จได้นั่นนะ เพราะนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณเองทั้งนั้นนะ ผมก็เหมือนกัน ผมก็พึ่งพาอาศัยตัวเองอย่างมากที่สุด อย่างมากที่สุดนะ เพราะฉะนั้นการที่เราเกิดมาเนี่ยนะ เรามีพี่มีน้องได้พึ่งพาอาศัยก็ดี แต่มันก็เป็นบางครั้งบางคราว เราจะอาศัยเขาตลอดไปได้ไหม ไม่ได้ แม้แต่เป็นญาติพี่น้องกันก็แล้วแต่ อาศัยพึ่งพาอาศัยเป็นบางครั้งบางคราวแค่นั้นนะ เพราะฉะนั้นการที่จะไปพึ่งพาอาศัยคนอื่นได้ตลอดไปนั้นมันไม่มีหรอกนะ เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งตัวเอง เหมือนพุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติว่า อัตตาหิอัตโนนาโถนั่นแหละ ตนแลต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน เราต้องพึ่งตัวเองให้ได้ เราจะสำเร็จ เราจะก้าวหน้าหรือประสบความมั่งคั่งร่ำรวย หรืออะไรก็แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้นที่จะพึ่งตนเองได้ ถ้าเราไม่พึ่งตนเองแล้วจะให้คนอื่นมาช่วยทุกอย่างนี่เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นตนเองต้องเป็นใหญ่ ตนเองต้องเป็นใหญ่ก่อน เป็นศูนย์กลางซะก่อน ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองให้อย่างเต็มที่ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จได้นะ อันนี้เป็นสัจธรรมเลยนะ ไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพการงานทำมาค้าขาย หรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ เราต้องพึ่งตนเองเป็นหลัก แม้แต่จะไปอาศัยคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้นะ มันก็ต้องมีเงินมีทองไปจ้างเขาใช่ไหมล่ะ ให้เขามาช่วยเหลือ มันก็ต้องพึ่งตัวเองเหมือนเดิมเลยแหละ พูดง่ายๆว่าไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือเราง่ายๆหรอก โดยที่ไม่รับผลตอบแทน เพราะฉะนั้นเราจะต้องพึ่งตนเองให้ได้ ยืนอยู่บนขาของตัวเองให้ได้ ถ้าเรายืนอยู่บนขาของตัวเองได้แล้วก็สบายนะ ถึงจะไม่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่เราช่วยเหลือตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้ ประคับประคองตัวเองให้ได้ นี่แหละคือตนเองเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ เราก็ประสบความสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นผมขอฝากคลิปนี้ไว้ให้คุณไปคิดแนะนำไปใช้ว่า การที่จะพึ่งพาคนอื่นนั้นมันเป็นเรื่องยาก ขอให้พึ่งพาตัวเองก่อน อันดับแรกนี่มีเท่าไหร่ก็ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเท่านั้นแหละนะค่อยๆเป็นค่อยไป ไม่มีใครที่จะสำเร็จได้ภายในวันเดียวหรอก ทุกคนก็ต้องใช้เวลานะเพราะฉะนั้นผมขอฝากคลิปนี้ให้คุณนำไปใช้นำไปคิด ถ้าใช้ได้ผลดีอย่างไรก็กดไลค์กดแชร์มาให้กันทราบด้วย หรือกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วยกันด้วยว่า การพึ่งพาคนอื่นนั้นมันเป็นเรื่องยากเราต้องพึ่งพาตนเอง ดังพุทธภาษิตที่ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถนี่แหละ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เราต้องพึ่งตัวเองให้ได้ ถ้าพึ่งตัวเองได้แล้วก็คุณก็จะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าทุกอย่าง ขอให้คุณมีความสุขความสำเร็จและเจริญก้าวหน้ามั่งคั่งร่ำรวยตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ